สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้กำกับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ผมปืนนครสวรรค์นะครับ แล้วก็อันนี้คือ
ผู้กับอิสเรศหานดำผู้กับท่าตะโกครับ
ผู้กำกับกิจ ครับผมวันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์นะครับ ผู้กำกับแล้วก็ถามความรู้สึกแล้วก็ความเป็นมาตั้งแต่แรกเนี่ยผู้กำกับเนี่ยประเด็นแรกเลยผมถามก่อนผู้กำกับวันแรกที่กูแตกเนี่ยผู้กำกับได้รับข่าวจากไหน
ไม่รู้จะว่าไงเลย ครับ กรุแตกเมื่อวันที่3 พฤษภานะครับตอนกรุแตกเนี่ยก็ประมาณช่วงบ่ายๆลูกน้องผมรายงานไปว่ากรุแตกตอนนี้พอกรุแตกทุกคนก็จะเยอะก็เลยส่งเจ้าหน้าที่มาดูแล เจ้าหน้าที่สายตรวจก็มาดูแลความปลอดภัยไม่ให้เกิดความมั่วครับ เดี๋ยวก็เกิดการแย่งพระกันแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของวัดก็จะได้กันส่วนได้ง่ายครับ หลังจากนั้นเนี่ยวันที่4นะครับวันที่4ซึ่งเป็นวันหยุดเป็นวันเสาร์ตอนนั้นนะผมก็ตั้งใจจะไปพักผ่อนอยู่ที่เพชรบูรณ์ เสร็จแล้วก็ไปแล้ว มันยังมีอากาศร้อนมากก็เลยตีรถกลับมาครับกลับมาก็กลับมาประมาณเที่ยงถึงบ่ายก็นอนพักพอเย็น หรือบ่ายๆทางวัดก็ได้รับทราบข่าวจากทางวัดว่า จะเปิดให้เช่าหากัน ในราคา 1,000 บาท แล้วเขาก็ทางวัดก็แจ้งมาบอกว่าคนเยอะมากเลย ก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยเพราะว่าการเช่าหากันเงินจำนวนมากเนี่ยมันก็จะเกิดความวุ่นวายก็เข้ามา
เพื่อมาเป็นสักขีพยาน
ครับหลังจากเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยพอกำนันเอกนะครับกำนันสราวุธถาวรวงศ์เนี่ย ได้รู้จักผมก็เรียกผมเข้าไป ในจุดที่เช่าหานะครับที่นโมก็บอกกันให้ผมเราช่วยเป็นสักขีพยาน
ครับ
ในการเช่าพระแล้วก็การเก็บเงินนะครับเป็นสักขีพยานว่าทำแบบโปร่งใสนะครับ ว่าเช่ามาได้เท่าไหร่ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยว่าพระจะมีอยู่ประมาณสัก9 ถุงนะครับ9 ถุงนี้ก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่
เล็กนิดเดียว
เล็กประมาณแค่นี้
ในนั้นก็มีดินด้วย
มีดินด้วยแล้วก็ถุงหนึ่งก็โดยเฉลี่ยถ้าผมให้ผมโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสัก 1,800ไม่เกิน 2,000 ไม่เกิน 2,000 ถุงในนั้น ช่วงบ่ายนั้นน่ะก็เช่าได้ประมาณสัก4 ถุง ได้เงินไป4 ล้านกว่าบาทสาเหตุที่รู้เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย ได้เก็บเงินแล้วก็ใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะส่งเงิน กับธนาคารนะครับ
ก็ อันนี้ก็เป็นวันแรกที่ผู้กำกับ
ครับ
มาเห็นพระที่ขึ้นมาแล้ว
ครับ
แล้วก็วันนั้นผู้กำกับได้เช่าไปไหมครับ
ครับก็ผมก็ วันนั้นก็ ตัวผมมันมีความศรัทธาในหลวงพ่อเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็เช่าหาไปพอสมควรเลยถือว่าวันนั้นน่าจะเช่ามากที่สุด ในกลุ่มที่คนมาเช่านะครับ ก็สาเหตุจากว่าความศรัทธาส่วนหนึ่งแล้วก่อนที่กุจะแตกประมาณ1 สัปดาห์เนี่ย ผมได้ไปอบตัวที่วัดคลองคางนะครับผอ.ปัญญาผอ.ปัญญาคนนิกรเนี่ยแกอายุ70กว่าเนี่ยแกเป็นผอ.ระดับ9ผอ.เขตการศึกษาแกบอกว่าสมัยแกหนุ่มๆประมาณ40 ปีที่แล้ว แกโดนจี้นะครับโดนจี้โดนปล้นเนี่ยแล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์คนร้ายหวังต่อทรัพย์ โดยจะเอามอเตอร์ไซค์ยิงแก5 นัด ไม่โดนเขาบอกว่าเขาคล้องหลวงพ่อเดิมอยู่องค์เดียว ผมก็สอบถามท่านว่า จะหาได้ที่ไหนราคาเท่าไหร่ นะครับท่านบอกว่าเป็นแสนแสนกว่าบาท 2-3 แสนอะไรเงี้ย ผมอยากได้ตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะ แต่ก็คงจะไม่มีปัญญาเพราะว่าหลวงพ่อเดิมราคาแพง
ครับ
จากนั้น
ถ้าท่านหลวงพ่อก็แพงครับผม
ครับ จากนั้นเนี่ยมันก็กุก็แตกนะครับผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นวันนั้นก็พร้อมที่อยากจะจ่ายเงินแสนนะ พอผม นั่งเป็นสักขีพยานอยู่ผมก็บอกกับภรรยาว่าซึ่งเขามาด้วยเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอเช่าพระหน่อยนะ แล้วผมก็บอกว่า100 องค์นะครับเริ่มต้นเลย100 องค์ก็ แสนหนึ่งเขาก็ตกใจแต่เขาไม่กล้าขัดใจผมก็ให้เช่าไปครับ
ด้วยเรา
อยากได้อยู่แล้ว
อยากได้หลวงพ่ออยู่แล้วเรามีโอกาสได้เห็นมาจากนี้
ใช่แล้วก็ไปดู ที่ใต้โบสถ์ออกมาจากใต้โบสถ์ใต้ ป้ายพระประธานนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าที่จะ ใครที่จะมางัดเพราะโอ่งก็ใบใหญ่ๆแล้วก็ลึกเข้าไปอีกนะครับ ลึกจากพื้นไปเนี่ย30 เซนแล้วโอ่งมันก็ต้องลงเข้าไปอีกเป็นเมตรใช่ไหมครับ กว่าซึ่งจะขุดแล้วก็ขุดตรงเป้งกับอย่างนั้นมันก็ยาก
คือไม่มีใครเอาไปได้แน่นอน
ครับเพราะว่าถ้าฝืนไปงัดโบสถ์มันก็ต้องมาแจ้งความดำเนินคดี
ครับ
ใช่ไหมแต่เจ้าหน้าที่ของวัดหรือวิทยากรของวัดหรือเจ้าวาดของวัดก็ต้องมาแจ้งว่ามีการบุกรุกทำให้เสียทรัพย์อะไรต่ออะไร ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากนะครับ แล้วก็เหตุปัจจัยอันหนึ่งที่ผมได้ทำการสืบสวนเพิ่มเติมนะครับผมก็ไปถามอดีตกำนันที่อายุ80กว่าอดีตผู้ใหญ่ อายุ80กว่าเช่นกันนะครับ ว่ามีใครมาทำอะไรในใต้พื้นโบสถ์ ทุกท่านตั้งแต่เกิดมาและตั้งเป็นอดีตกำนันตั้งแต่ปี 15นะครับก็ไม่เคยไม่มีปัญหาเรื่องนี้และชาวพนมรอกเนี่ยก็นับถือหลวงพ่อคล้ายหลวงพ่อเดิม
คือบูรณะก็บูรณะด้านนอกด้านบน
ครับ
ไม่เกี่ยวกับพื้นโบสถ์
ใช่ทำหลังคามีการปฏิสังขรณ์รถบริเวณหลังคาซึ่ง มีคำเล่าว่าเขาอยากจะไม่ให้ทำเสร็จผมก็เดินบอกทำไม่เสร็จแล้วผมก็คล้ายก็เลยทำไม่ให้เสร็จแต่ท่านก็เป็นคนวางรากฐานในการทำ ครับ
แล้ว
หลวงพ่อเดิม
ผู้กำกับมั่นใจในองค์พระที่ขึ้นมาจากกลุ่มนี้ยังไงครับมันมีความมั่นใจขนาดไหน
ผมในฐานะที่เป็นผู้กำกับซึ่งในเรื่องของการดูสถานที่เกิดเหตุการตรวจสถานที่เกิดเหตุ ดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะอยู่ดีๆจะมางัดโบสถ์เพื่อเอาพระไปฝังเนี่ยมันก็ต้องเป็นปัญหาเป็นประเด็นวุ่นวายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ โอ่งก็ใบเบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วประกอบกับองค์พระนะครับองค์พระเนี่ยก็พ้องกับพระบูชาที่รสบัญชาเช่าหามาราคา 8-9 แสนบาทเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว
เหมือนกันเลย
ครับเหมือนกันเลยมีเข็มแทงใต้ล่างเนี่ยเหมือนกันเลยภายนอกก็เหมือนกันเพียงแต่ต่างสีผิวเท่านั้น อีกประเด็นหนึ่งนะครับตัวองค์พระเนี่ย ซึ่งองค์พระมันมีน้ำทอง มีทองอยู่ 1-5% ของในตัวองค์พระ
ครับ
ถ้าจากการคำนวณแล้วเนี่ยพระมีประมาณ 17,000 องค์ก็ 225,000 กรัม ถ้า 1% ก็ประมาณ 2,000 กว่ากรัม 2,250 กรัม
ครับ
กรัมหนึ่งเนี่ยมีมูลค่าเดี๋ยวนี้ก็คือ 2,600 ทองคำนะครับ
ครับ
ถ้าคำนวณมาแล้วก็เท่ากับ6 ล้านบาท
ครับ
คือพระในกลุ่มนี้เนี่ยมีทองคำอยู่6 ล้านบาทในองค์พระ ท่านลองคิดดูได้ว่า มิจฉาชีพหรือคนสร้างสถานการณ์จะลงทุน6 ล้าน
ครับ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าการลงทุนขนาดนี้จุดคุ้มทุนมีไหมแล้วการวางแผนเนี่ยวางแผน40 ปีเพื่อจะมาทำให้คุกแตกหรออะไรเงี้ยมันซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับคนที่ยังไม่รู้ในเนื้อหาหรือเหตุหรือปัจจัยอันเนี้ยก็ไปพูดแต่ไม่เคยมาที่วัดพนมรอกไม่เคยมาดูใต้โบสถ์เป็นยังไงไม่เคยมาดูองค์พระอะไรก็นั่งนึกเอามันไม่ใช่ดูแค่รอยตะไบมันต้องดูจากความเป็นจริง ผมยกตัวอย่างอย่างนึงก็คืออย่างเหตุรถชนเนี่ย คนก็พูดไปไอ้ฝ่ายนี้ก็ว่าตัวเองถูกไอ้ฝ่ายนี้ถูกมันต้องดูรอยบุบยุบรอยเฉียวชนรอย
ความเป็นมา
อะไรเนี่ย ความเป็นมาคือเรามาต้องดูที่เกิดเหตุ
ครับ
เช่นกับ ในโบสถ์เราก็ต้องดูที่เกิดเหตุว่ามันเป็นไงเหตุและปัจจัย มันพ้องกันไหม ผมก็เลยเชื่อมั่นในด้วยวิชาชีพของผมผมไม่ใช่เซียนพระนะครับ ผมมองว่ามันเป็นของแท้นะครับด้วยตัวองค์พระแล้วก็เหตุและปัจจัยในนี้แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ อดีตกำนันอดีตผู้ใหญ่ นะครับ
แล้ว จากนี้ก็คือผู้กำกับจะมีแนวทางยังไงครับที่ว่าจะให้ พระเครื่องที่ถูกวัดพนมนอกเนี่ยให้ไปในทิศทางที่ดียังไงบ้าง
ครับก็ผมก็ได้ปรึกษากับทางท่านกำนันเอกนะฮะท่านสลาอยู่ที่นโม วิทยากรครับเรายังไงให้ความน่าเชื่อถือ กับ กุ วัดรอบหรือกุทองคำของเราเนี่ยก็เลยจะต้องทำประวัติ ต้องทำหนังสือทำประวัติความเป็นมาของวัดนะครับ เจ้าวาดมากี่คนมีการปลุกเสกและความเป็นมาของ ตำบลพนมรอกนี่เป็นไงตำบลพนมรอกนี่เดิมก็เป็นอำเภอด้วย เป็นอำเภอแล้วก็ตอนหลังก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ตำบลท่าตะโกนะครับก็เป็นอำเภอท่าตะโกนะครับ ประวัติความเป็นมาของวัด ตลอดจนกระทั่งกุแตกพระมีกินกี่ดิน แล้วคนจะเข้าหาด้วยความมั่นใจเล่นให้ถูกทางนะครับ เช่ากันให้ว่าเป็นพระที่แท้จากวัดเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าอย่าลืมด้วยว่าพระเนี่ย มันแพง มันแพงก็จะมีของปลอมเกิดขึ้นมาพวกมิจฉาชีพ ถ้าเราไม่สร้างบรรทัดฐาน ให้กับองค์พระไม่มีหนังสือ เดี๋ยวก็ไปกันใหญ่โจมตีกันซ้ายขวาได้ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ทางวัดก็จะกำลังจัดทำหนังสือเล่มแรกขึ้นมา
ใช่
แล้วก็มี ในสมาชิกของวัดที่น้องๆร่วมกันเอาพระที่ว่าตัวเองมีอยู่
ครับที่มาจากกลุ่ม
รวมถึงของผู้กำ
ครับ
กับด้วย เอาลงเป็นหนังสือรุ่นแรกเล่มแรกของวัดพนมรอก
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพระบูชาที่ทางวัดจัดสร้าง นะครับ มี9 นิ้วมี5 นิ้วนะครับ ที่จะพุทธาภิเษกเนี่ยเร็วๆนี้นะครับ ในวันที่ 19-20 ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ การที่จะทำพุทธาภิเษกก็ส่วนหนึ่งก็จะไปบูรณะโบสถ์แต่โบสถ์ด้วยแล้วก็จะทำพิพิธภัณฑ์นะครับอีกอันนึงก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือคือการทำพิพิธภัณฑ์ ประวัติความเป็นมาของวัดนะครับก็จะ มีพระมีอะไรแล้วแต่อะไรนะก็จะให้คน มาเช่าหาหรือมาเที่ยว แล้วก็มาเที่ยว วัดพนมรอกคือเราเหมือนมาท่องเที่ยวเชิงธรรมะนะครับ หลังจากไหว้พระวัดพระพี่นางนะครับซึ่งเป็นวัดในพระองค์นะครับ ที่ตำบลทำนกและต่อมาอาจจะมากราบหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายที่วัด ท่าตะโกก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมะแล้วก็อาจจะเลยไปเที่ยวบึงบรเพชรซึ่งเป็นเกจิต่อนะครับและยังมีหลวงพ่อยูนี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเกจิดังที่วัดพนมเสก นะครับ ก็จะเป็นแหล่งหลายหลายแหล่งคือคนมาท่าตะโกเนี่ยก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวถึง3ที่3-4ที่แล้วนะครับ ที่หนึ่งก็คือเนี่ย วัดพระพี่นาง วัดเขาพนมรอกวัดพนมรอกของเรา แล้วก็ยังจะไปเขาพนมเสกหลวงพ่อยูซึ่งท่านเป็นเกจิดังอยู่เหมือนกันเขาเรียกเกจิ บึงบรเพชรนะครับ แล้วก็ยังไปเที่ยวแหล่งธรรมชาติที่บึงบรเพชรได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะครับ แล้วก็วันนี้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ท่านผู้กำกับอิศเรศ หาดดับนะครับ ท่าน ได้มาในช่วงแรกๆเลยมาพบตั้งแต่แรกๆเลย
ตั้ง แรก ครับตั้งแต่แรกๆแล้วก็ติดวัดไปแล้วครับตอนนี้
ใช่ ครับผม
ครับก็มาช่วยกัน
มาตลอดก็เป็นความรู้สึก ส่วนหนึ่งเบื้องต้นที่ผมได้ทำขออนุญาตท่านผู้กำกับ ได้ถามความรู้สึกในตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีหนังสืออะไรเกิดขึ้นมาอีกเยอะเลย
ครับ
นะครับ หลังจากนี้ก็คือเดี๋ยวรอรับชมกันนะครับก็วันนี้ผมขอขอบคุณท่านผู้กำกับมากครับผมที่ให้โอกาสนะครับได้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ